นี่ครับให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับขึ้นงามเลย เนี่ยครับ เพาะใส่ตะกร้าแบบนี้แหละครับ ก็จะได้ออกมางามๆแบบนี้เลยครับ เขียวงามเชียวเลยครับได้ออกมางามๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูกันแล้วกันครับ ด้วยความง่ายนะครับมีตะกร้ามาอันนึงแล้วก็ สวัสดีครับไอ้นี่ที่เห็นเนี่ยครับ เป็นสะระแหน่ครับโอ้ยกว่าจะปลูกได้ยากเนาะ เชื่อไหมครับ สะระแหน่นี่ผม ลอง เพาะมา ผมลองเพาะมา3ถาดแล้วครับ3ซองครับ3ถาด3ซอง3ถาดนั่นแหละครับเนี่ย ที่แรกก็ใช้ดินธรรมดา รอบ2ใช้ดินปรุง ใช้ดินที่ซื้อมาครับดินปลูกที่ซื้อมาแบบนี้ครับดำๆแบบนี้ เป็นดินปลูกที่ซื้อมาก็ไม่ขึ้นใช้ดินธรรมดาก็ไม่ขึ้น อันนี้เป็นซองที่3ครับ ขึ้นแบบนี้เลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ในที่สุดก็สำเร็จครับ ก็ใครอยากจะ เพาะสะระแหน่ครับนี่เพาะแบบนี้ ที่เคยเพาะแล้วไม่ขึ้นส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นครับมีแต่คนบ่นตอนนี้ผมทำได้แล้วครับ เพาะด้วยการใช้ดินพีทมอสนะครับ เนี่ยครับ แต่เขาจะขึ้นช้าหน่อยครับใช้เวลานานครับกว่าจะขึ้น พอเขาขึ้นพอเขาติดปุ๊บเนี่ยครับขึ้นพวดพวดพวดเลยครับตอนนี้ขึ้นงามแล้ว เดี๋ยวต้องย้ายลงกระถางได้แล้วนี่ครับ กว่าจะขึ้น ใช้เวลานิดนึงครับคือวิธีเพาะเนี่ยครับ ก็ดินพีทมอสลงไปก่อนครับเสร็จแล้วเราก็เอาเม็ดสะระแหน่นะครับโรยโรยโรย พอโรยเสร็จก็เอาพีทมอสกลบอีกทีนิดนึงกลบบางๆครับไม่ต้องหนา เนี่ยครับ แล้วผมก็ทิ้งไว้เนี่ยครับก็ในร่มพอสมควรครับ ถามว่าร่มไหมโดนแดดไหมโดนแดดเยอะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะมีต้นไม้อยู่นี่ครับ แดดตอนเช้าไม่ค่อยโดนครับ จะโดนแดดก็กลางวันครับเพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีอะไรฝั่งนี้จะโล่งเนี่ยครับ เขาจะได้แดด ข้างบนนี่ครับ <laughs> เต็มๆ เนี่ยครับ กลางวันก็จะได้แดดเต็มๆอยู่อย่างเงี้ยครับ ติด เฉยเลยโอ้โห กว่าจะสำเร็จ หมดไป3ซองครับ กว่าจะสำเร็จตอนนี้สำเร็จแล้วครับ ใช้ดินพีทมอสครับเพาะแล้วก็ทิ้งไว้ใจเย็นๆหน่อย เนี่ยครับผมก็อยู่นี่เนี่ยอยู่ในร่มแบบนี้ครับ ใต้ต้นไม้ แล้วก็จะโดนแดดเยอะกลางวันจะโดนแดดเต็มๆนะครับ นะครับ เลยเอามาฝากครับเพราะหลายคน พยายามเพาะ แต่ไม่สำเร็จไม่ติดไม่เกิดสักทีครับเนี่ย ใช้ดินเปลี่ยนดินกันแล้วอะไรกันแล้วสุดท้ายมาจบที่พีทมอสเนี่ยครับ ใช้ได้เลยครับแล้วก็ ใช้ดินพีทมอสเนี่ยครับแล้วก็ รดน้ำ เช้าเย็นครับรดน้ำบ่อยๆเช้าเย็นเช้าเย็นรดน้ำไปด้วย เนี่ยครับเขาก็จะได้อย่างนี้ครับ นะครับก่อนที่จะได้ออกมางามๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูกันแล้วกันครับ ด้วยความง่ายนะครับมีตะกร้ามาอันนึงแล้วก็กระดาษรองไปก่อนครับ ใส่ให้มันพอดีแล้วก็ดินพีทมอสครับไปซื้อมาเลยครับผมก็ซื้อมาจากตลาด ใส่ดินพีทมอสเข้าไป ถุงหนึ่งนี้ก็25 บาทครับ ยังไม่หมดเลยยังเหลือเลยครับ ขยี้หน่อยเนี่ยพีทมอสดินเขาจะพอดีอย่างเงี้ยครับ กำเพิ่มก็เป็นก้อนอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเลยครับดินพีทมอสเขาปรุงสมบูรณ์มาแล้วครับ ใส่อีกนิดนึง โอเค ให้มันเรียบเสมอหน่อย นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ผมซื้อมาซองละ10 บาทเองครับ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ตา 3A ครับตา 3A ผมซื้อมาซองละ10 บาทครับ เนี่ยครับเม็ดเขานิดเดียวแบบนี้เองเลยครับ <laughs> เล็กมาก แทบจะมองไม่เห็นนะพูดง่ายๆคือมองไม่น่าจะเห็นน่ะ เรียบหน่อยครับ ใส่ไปให้หมดซองเลยครับ มองไม่เห็นจริงๆครับ เม็ดเขาเล็กมาก เอาให้หมดเลยครับเนี่ย ครับมันติดอยู่ตรงนี้ ดูดีๆเอาออกให้หมดโอเค หมดเรียบร้อยครับ แค่นี้ครับแล้วเราก็ เอาดินพีทมอสเนี่ยครับกลบอีกทีหนึ่งกลบบางๆ เนี่ยครับแค่นี้พอไม่ต้องหนากลบนิดเดียวพอ เนี่ยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำครับ รดน้ำให้ชุ่มครับ เนี่ยครับรดน้ำให้ชุ่มแค่นี้พอครับ เนี่ยรดน้ำให้ชุ่มครับ เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ตรงร่มหน่อยครับมีร่มหน่อยที่ผมเคยไว้เดี๋ยวไปดูครับ เนี่ยครับ ผมก็วางไว้แบบนี้ครับ เนี่ยครับตรงนี้จะมีร่มหน่อยหนึ่งครับแต่ก็โดนแดดเต็มๆอยู่ดีครับแต่ไม่เป็นไร เนี่ยครับเราวางไว้นี้ เดี๋ยววางคู่กันเลยไอ้นี้เดี๋ยวผมก็จะไปลงกระถางต่อไปครับ เนี่ยวางไว้แบบนี้เลยครับ รดน้ำเช้าเย็นทุกวันครับ รับรองได้ผลแน่นอนครับ เพราะว่า ผมทำแล้วมันได้ครับเพิ่ง